สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการมองกระจกข้างนะคะ มีคำถาม มีคำถามจาก เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะว่าเรื่องการมองกระจก เป็นคำถามที่ ที่ดีนะคะ เพราะหลายคนคงสงสัย อันนี้เห็นไหมคะในกระจกข้างจะเห็นรถข้างหลังเนาะ อ่า เลนข้างนะคะ ตอนนี้ครูวิ่งอยู่เลนขวานะ เดี๋ยวครูจะเข้ากลับเข้าเลนซ้ายก่อนนะคะ เออ อ่ะ ทีนี้คำถามของ เอฟ ซี เนี่ย เขาถามว่าครูคะ กระจกมองหลัง ซึ่งอันนี้นะคะ กระจกมองหลังกับกระจกมองข้าง มันไม่เท่ากันนะครู กระจกมองหลังเนี่ย มองแล้วอ่ะ มันจะใกล้กว่า กระจกมองข้างมองแล้วไกล เวลาเราเปลี่ยนเลน ฟังให้ดีนะคะ เวลาเราเปลี่ยนเลนเนี่ย เราควรมองกระจกไหนดี คำตอบนะคะ ก็คือกระจกข้างค่ะ เพราะว่าอะไร เราอ่ะจะเปลี่ยนเลนถูกไหม จะเปลี่ยนเลนซ้ายเลนขวาเนี่ย เราควรมองว่าเลนข้างๆที่เรากำลังจะไปเนี่ย อย่างเช่นครูอยู่เลนซ้ายเนี่ย ครูกำลังจะไปเลนขวา เลนขวาว่างไหม ไม่ใช่ข้างหลังว่างไหมนะคะ จากเห็น เห็นในกระจกไหมคะ สังเกตไหมคะ มีรถตามหลังมา แต่มันไม่เกี่ยวไหม ถ้าเราจะเปลี่ยนเลนนะคะ นี่ อันนี้ใกล้ไหมคะ ส่วนมามองอันนี้เหมือนไกล อ่ะ นั่นแหละคำถามนะคะ ว่าคนมองกระจกไหนดี กระจกมองหลังเขาก็มีไว้มองข้างหลังนะคะ กระจกมองข้างเขาก็เขาก็เอาไว้มีมองข้างๆ กระจกมองข้างเนี่ยว่าสำหรับเปลี่ยนเลนนะคะ หรือสำหรับจอดไว้มองด้านข้างอะค่ะ เอาง่ายๆเลยกระจกมองข้างก็มีไว้มองด้านข้าง กระจกมองหลัง ก็มีไว้มองข้างหลัง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้นะคะ เราก็ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไร เราต้องการเปลี่ยนเลน เลนซ้ายเลนขวา ซึ่งเราก็ต้องดูใช่ไหมว่าเลนข้างๆที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันว่างไหม เพราะฉะนั้นสั้นๆ สรุปว่านะคะ เปลี่ยนเลนใช้กระจกข้างนะคะ ข้างซ้ายข้างขวา เออ เพราะอะไร บางทีนะคะเนี่ย ถ้าเรามองกระจกมองหลังนะ มีรถมาด้านข้างเราไม่เห็นนะ เราไม่เห็นนะคะ ว่ากำลังมีรถมาอยู่ท้ายรถเรา เรามองแต่กระจกหลังเราเปลี่ยนเลนไม่ได้นะคะ มองกระจกข้างค่ะ แล้วส่วนกระจกหลังมีไว้ทำอะไรอะครู ก็มีไว้มองข้างหลัง เมื่อไหร่ที่เราต้องการมองข้างหลัง อย่างเช่นเราจะเบรกกระทันหันนะคะ หรือไม่ก็คือใช้เวลาใช้ตอนจอด ส่วนใหญ่ใช้ตอนจอดนะคะ อย่างตอนขับรถบนถนนแบบเนี้ย เอาไว้มองข้างหลังเป็นระยะ แบบดูสถานการณ์ว่าข้างหน้าเนี่ย สมมติข้างหน้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อ่ะ ข้างหน้าเขาเหมือนจะมีอุบัติเหตุ หรือรถใหญ่ชะลอ หรืออะไรก็ช่างนะคะ มีอะไรมาเกะกะขวางทางเรา ข้างหน้า เราก็มองซิข้างหลัง เอ๊ะ เราเบรกคันหลังจะชนเราไหม อ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ กระจกหลังเขาใช้ตรงนั้น อ่า กระจกข้างไว้ใช้ตอนเปลี่ยนเลนนะคะ ตอนแซง ก่อนแซง ก่อนเปลี่ยนเลนทุกครั้งให้มองกระจกข้างทุกครั้งนะคะ แล้วเปิดสัญญาณไฟด้วย เห็นไหมคะ เนี่ย เราลองมองข้างหลังสิเห็นไหม ไม่มีนะ ไม่เห็นนะคะ เราจะไม่เห็นรถที่อยู่ด้านข้างถ้าเรามองกระจกหลัง อ่ะ อันนี้คำตอบนะคะ ก็ดีครูว่านะ คงมีหลายคนที่คิดเหมือนกันนะ มองไปมองมาสับสนไง ไอ้ด้วยความที่เราไม่มีความรู้แล้วเราหัดเองเนี่ย ไม่รู้สิ เวลาเราทำอะไรขึ้นมา เราคิดอะไรได้ก็ทำ เอาง่ายๆ เราคิดอะไรได้ก็ทำ บางทีเราก็ไม่รู้อะ เราก็ทำไปงั้นแหละนะคะ อันนี้ก็ดี เป็นคำถามที่ดีนะคะ มีอะไรมาถามครูก็จะดีที่สุดนะคะ อยากรู้ก็ถาม ถามคนที่รู้ ถ้าเราคิดเองเออเองอย่างมีบางคนเนาะ อ่า เพื่อนครูมาเล่าให้ฟังว่า อ่า น้องหัดขับรถ แล้วจะแซงมาเบรกก่อน เบรกก่อนแล้วค่อยแซงออกไป แล้วเขาคนนั่งข้างเขาถาม เอ้าทำไมขับอย่างเงี้ย คนสอนเนาะ ถามว่าทำไมขับเงี้ย หัดกันเอง เพราะเอ้า ก็ดูในเกมมา ในเกมนั้นมันต้องเบรกก่อนแล้วก็ค่อยแซงออกไป ก็ในเกมมันทำได้ เขาบอกเขาเล่นเกมเก่ง เออ เกมขับรถเกมแข่งรถอะไรเงี้ย เขาบอกเขาทำ เขาเล่นเกมเก่ง ว่าอ้าว เกมกับชีวิตจริงมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันเนี้ยเนี่ยหัดเอง หัดเองแล้วเอามาคิดเองอีกนะคะ ซึ่งบางทีมันก็มันไม่ได้นะ เกมกับชีวิตจริงนะคะ มันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็แบบ เกร็ดเล็กๆน้อยๆค่ะ บางทีเราก็มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไปนะคะ อะไรที่มันง่ายๆ แล้วว่ามันไม่สำคัญ แต่บางทีมันก็สำคัญเหมือนกันนะคะ อืม